นี่น่าดูจังเลยไหนดูหน่อยสิอุ๊ยสอนทำอาหารด้วยย่ะ ดูดีจังเลย เปิดดังๆหน่อยสิไม่ค่อยได้ยินเลย <laughs> ดังลั่งและเอ้ยไม่ใช่ดันเอ้ยไม่ใช่ <laughs> ดังลั่นห้องแล้วเนี่ยเฮ้ยพี่นิชาพูดก็ยังไม่รู้เรื่องแล้วพี่นิชาเปิดเสียงดันลั่งห้อง <laughs> โอ้ยชีก้าก็พูดผิดมันเรียกว่าเสียง ดัง ลั่นห้องน้อง <laughs> ฮิ ทีก้าก็พูดผิดจริงด้วยเฮ้ยพอกันทั้งพี่ทั้งน้องแหละล้างผักก็เหนื่อยเหนื่อยไม่มาช่วยกันเลยพ่อก็มัวแต่นอนดูติ๊กต็อก พ่อไม่รู้เรื่องพ่อดูติ๊กต็อกอยู่แล้วก็หลับไปแล้ว <laughs> ได้รู้วิธีทำอาหารด้วยวิธีทำง่ายมากเอาปลาแล้วก็เอาแป้งทาโก้มาผสมโอ้เข้าใจแล้วพี่นิชาเบาๆหน่อยสิพี่หนูก็ดูเหมือนกันนะรายการทำอาหารน่ะพี่นิชาเปิดดังหนูไม่รู้เลยต้องทำยังไงบ้างอะฮะ หนูจะเปลี่ยนเรื่องดูนะฮะ เอาก็พี่ไม่ได้ยินของหนูก็เปิดดังเหมือนกันน่ะเฮ้ยก็ได้ก็ได้พี่เบาๆหน่อย น้องเรื่องมากจริงๆของตัวเองก็ดังของพี่ก็มาดัง โอ้ยเด็กๆพ่อดูติ๊กต็อกอยู่เงียบๆกันหน่อย อ๋อค่ะพ่อ อ๋อค่ะพ่อ ทีก้าทำไมน้องไม่มาดูเครื่องเดียวกับพี่ล่ะไม่หนูจะนั่งดูตรงนี้แล้วตอนนี้หนูโกรธพี่ชาหนูอยากเล่นเกมเครื่องแม่แล้ว เบื่อแล้วเล่นเกมอะไรนี้ดีกว่าเปลี่ยนซีรีส์ ฮึบ เล่นเกมดีกว่า สนุกจริงๆสนุกจริงๆนี่ทีก้าเปิดเกมดังมากเลยพี่น่าต้องตะเบงเสียงแล้วนะ <laughs> สนุกจังเลยสนุกจังเลย แล้วพี่จะมาตะเบงเสียงทำไมไม่มีสมาธิเลยแล้วเนี่ย ก็น้องอะเปิดเสียงดังอะ เอา เอ้ยทะเลาะอะไรกันอีกเนี่ยทุกวันเลยนะเนี่ย แม่ แม่ค่ะแม่ค่ะพี่นิชาดูเนอะ นี่เด็กๆถ้าทะเลาะกันนักเนี่ยมาช่วยแม่ล้างผักเลยเนี่ยมาช่วยเลย ทั้งสองคนเนี่ยที่ก้านิชาเนี่ยอ๋อได้ค่ะ อ๋อพี่นิชาหนูต้องไปล้างผักเลยก็น้องทำเสียงดังเองนี่ นี่มาช่วยเลยนี่ล้างล้างเนี่ยแม่น่ะจะเอามาทำอาหารตอนเย็น มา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 ล้าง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 ให้สะอาดนะไม่ต้องใช้สบู่นะมันไม่ใช่ล้างจานนะ นิชากับคีก้าช่วยกันล้าง ค่ะ อืม ล้างล้างไปเถอะน้องอย่าให้แม่ดุก็พอ หยิบขึ้นมากันทำไมล้างล้างสิล้างในซิงกันนั่นแหละ ค่ะ โหน้องล้างเร็ว ค่ะ ล้างเร็วๆ เดี๋ยวแม่จะเอาผักมาต้มจับฉ่ายตอนเย็น ได้ค่ะได้ค่ะทำไมมันเหนื่อยแบบนี้เนี่ย เหนื่อยใช่ไหมแม่ทำคนเดียวแม่ก็เหนื่อยเหมือนกันแหละ แต่เราสองคนจะทะเลาะกันทุกวันทั้งวันเลยลูก ขอโทษค่ะ ล้าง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 อ่ะ นิชาหยิบหม้อที่มันอยู่ข้างล่างซิงค์มาให้หน่อยลูก ค่ะทีกาช่วยพี่ล้างหน่อยนะเดี๋ยวพี่จะเปิดเก๊ะ นี่ค่ะแม่จะมาทำอะไรหรอคะ ลูกเอามาใส่น้ำน้ำกินนะแล้วก็ไปตั้งไฟ ค่ะน้องล้างผักไปก่อนนะให้ที่บ้าง ให้ที่ให้พี่ใส่น้ำบ้างนะพี่เปิดเตาก่อนชึบ แม่คะทำไมแม่ต้องทำหน้าหงุดหงิดตลอดเวลาด้วยล่ะคะ นิชาเอาให้มันตรงไฟด้วย เอาแม่ดูปีนิชาอยู่ที่ไหมยังดีนะที่ไม่ได้ดูทีกาเออ ค่ะน้ำมันหายเติมอีกสิ ค่ะ โอ้ยไม่น่าโดนทะเลาะกับน้องเลยตรงหน่อยตรงไฟหน่อยค่ะ นี่ลูกปิดไฟแล้วก็เอาผักใส่หม้อ ค่ะ อืม แม่คะเราจะใส่กันทั้งต้นต้นแบบนี้เลยเหรอคะแม่ นี่แหละแม่ชอบกินทั้งต้น โอ้พี่นิชาวันนี้แม่แปลกๆนะวันนี้ดุก็ดุ <sighs> ทำไปทำไปอย่าบ่นนะ ต้องให้แม่มาดูทุกวันเลย <laughs> เราสบายเราดู TikTok ไม่ต้องโดนแม่ดุ <laughs> เอ้ยไม่ใช่ภรรยาดาดุไม่ต้องทำอะไรดู TikTok นั่งสบายใจอย่างเรา <laughs> นั่งดู TikTok ชิวๆสบายสบายสบาย วินจริงๆเน่เน่พ่อแม่ได้ยินนะมาเลยมาเลยห้องครัว มาช่วยทำกับข้าวเลยพ่อเร็วเอองานเข้าเราไปดีกว่าเอ้ยไม่ใช่ปิดทางไปทางนี้ เอ้ยไม่ใช่ต้อง bye bye ก่อนสิงั้นก็เราคลิปนี้ขอลาไปก่อนนะคะ bye bye อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด subscribe ด้วยครับแล้วก็อย่าลืมคอมเมนต์มาล่างล่างด้วยนะกดกริ่งด้วยครับ bye bye สวัสดีครับ bye bye ครับนี่นี่นี่แม่เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวพ่อจะต้องไปทำงานแล้วเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวพ่อวาบกันแล้วว่ะ